เมื่อวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนเสาไฟส่องสว่าง บริเวณร่องน้ำ กลางถนน หน้าหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ ห้า บนถนนหมายเลข สองสี่ โชคชัย เดชอุดม บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย สี่ ราย โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัย จากเทศบาลกันตวจระมวลและอำเภอปราสาท ได้เข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลปราสาท หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกด้านการจราจร และช่วยขนย้ายของจากรถเกิดเหตุให้ญาตินำไปเก็บไว้ และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการในส่วนที่จำเป็น ขับขี่ปลอดภัย ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบ